สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามชมช่องข่าว Channel นะครับ วันนี้เรามาพูดคุยกันในการเลือกตั้ง 3 ประเทศนะครับ ซึ่งได้เห็นผลการเลือกตั้งออกมานั้นมีความเกี่ยวข้องกับนโยบายของภาษีที่สหรัฐนั้นประกาศขึ้นกับประเทศต่างๆนะครับ ประเทศต่างๆนั้นก็มีการเลือกตั้งแล้วก็เลือกผู้นำใหม่ที่จะเข้ามาทำหน้าที่นะครับในการที่จะสู้ภาษีของทรัมป์ที่มีผลกระทบต่อการค้าของโลกนะครับ แล้วก็การส่งออกของประเทศต่างๆจริงๆ ถ้าจะพูดว่าเป็นผู้นำใหม่นั้นคงไม่ได้เป็นผู้นำที่ ใหม่สักทีเดียวนะครับ แต่ว่าก็มีระยะเวลาในการที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งนั้นนานขึ้นนะครับ เพราะว่าในกรณีของทั้ง 3 ประเทศนี้นะครับ มีแค่แคนาดาเท่านั้นที่เป็น นายกรัฐมนตรีคนใหม่นะครับ ส่วนสิงคโปร์แล้วก็ออสเตรเลียนั้นก็ได้ผู้นำคนเดิมนะครับ ขึ้นมาทำหน้าที่ ผมจะเล่าอย่างนี้นะครับ ก็คือว่าตอนนี้นั้นแต่ละประเทศนะครับ เวลาที่จะมีการเลือกตั้งนะครับแน่นอนว่านโยบายเศรษฐกิจนั้นเป็นนโยบายสำคัญนะครับ แล้วนโยบายเศรษฐกิจนั้น คนที่ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนะครับ ก็ต้องดูแนวนโยบายหรือว่าถามถึงจุดยืนของพรรคการเมืองว่าจะเอายังไงกับเรื่องของภาษีที่สหรัฐนั้นประกาศขึ้นนะครับ เพราะแต่ละประเทศนั้นก็โดนผลกระทบอย่างมากนะครับ วันนี้เราจะมีตัวอย่างของ 3 ประเทศนะครับ ที่จัดการเลือกตั้งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับ ก็คือมี ออสเตรเลียนะครับ มีสิงคโปร์แล้วก็แคนาดาในการเลือกผู้นำนะครับ ที่น่าสนใจก็คือผู้นำทั้ง 3 คนที่ขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศทั้ง 3 ประเทศนี้นะครับ ก็ได้มีการหาเสียงแล้วก็บอกกับประชาชนว่าจะรับมือกับนโยบายของทรัมป์อย่างไรนะครับ ตอนนี้นะครับพูดได้เลยนะครับว่านโยบายของโดนัลด์ทรัมป์นั้นถือว่าเป็นปัจจัยที่เป็นปัจจัยเสี่ยงของโลกนะครับ แล้วก็ทำให้โลกนั้นมีความไม่แน่นอนมากขึ้นนะครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยผมไปงาน 150 ปีของกระทรวงการคลังนะครับวิทยากรทุกคนก็บอกนะครับว่าโลกนั้นมันไม่มีทางเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ เพราะว่าการที่อเมริกาลุกขึ้นมาใช้นโยบายภาษีปกป้องตัวเองนั้นนะครับ ก็ทำให้เกิดผลกระทบกับเรื่องของการส่งออกนะครับ เรื่องของ supply chain การย้ายฐานการผลิตต่างๆ นี้อาจจะ ต้องคิดมากขึ้นนะครับ ว่าย้ายไปที่ไหนก็จะโดนภาษีมากกว่ากันนะครับ นอกจากนั้นนะครับ อย่าง ศาสตราจารย์สุรชาติบำรุงสุขนะครับนักรัฐศาสตร์และก็นักความมั่นคงนะครับ ที่เป็นนักวิชาการอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก็บอกนะครับว่าในการเลือกตั้งของทุกประเทศต่อจากนี้นะครับ การเลือกของประชาชนนั้นต้องให้ความสำคัญกับ คนที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำที่มีความรู้ในเรื่องของนโยบายต่างประเทศนะครับ รับมือกับสถานการณ์ต่างประเทศได้ดีนะครับ เพราะว่าภัยคุกคามนั้นอาจจะมาในรูปแบบของสงครามจริงๆ หรือว่าสงครามเศรษฐกิจก็ได้นะครับที่เรามาดูกันนะครับว่าการเลือกตั้งทั้ง 3 ประเทศนะครับที่ผ่านมานั้น เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เราไปดูที่ ประเทศแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็คือแคนาดานะครับ แคนาดานั้นมีการเลือกตั้งไปนะครับในช่วง วันที่ ถ้าเกิดว่าดูไม่ผิดก็คือวันที่ 28 เมษายนนะครับ ก็คือช่วงปลายเดือน เมษาที่ผ่านมานั่นเองนะครับ แคนาดานั้นนะครับ ตอนที่ทรัมป์ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีใหม่ๆนะครับ ก็จะเห็นว่าเจอภัยคุกคามที่มาในรูปแบบที่แคนาดานั้นก็ไม่เคยเจอมาก่อนนะครับ เพราะว่า โดนัลด์ทรัมป์นั้นประกาศเลยนะครับว่าตัวเขานั้นอยากจะได้แคนาดาเป็นรัฐที่ 51 นะครับ ก็บอกว่าให้แคนาดานั้นเข้ามาร่วมกับสหรัฐนะครับ เป็น รัฐใหม่นะครับ แล้วก็มีการขึ้นภาษี 25% ก่อนเลยนะครับ ในสินค้าที่ สหรัฐมองว่าแคนาดานั้นมีการ เอาเปรียบในเรื่องของภาษีนะครับ ก็ขึ้นพวกรถยนต์พวกอะไรพวกนี้ก่อนเลยนะครับ ทั้งที่แคนาดากับสหรัฐนั้นเป็นเพื่อนบ้านกันนะครับ ทีนี้นะครับเวลาแคนาดาเนี่ยจะเลือกผู้นำขึ้นมาสู้วิกฤตครั้งนี้นะครับ เพราะว่าแคนาดาเองก็มีความกังวลมากนะครับ ทั้งในเรื่องของ การเป็น เพื่อนบ้านกับสหรัฐนะครับ แต่ว่าถูกสหรัฐนั้นขึ้นภาษีอย่างมากนะครับ รวมทั้งการที่สหรัฐนั้นเขาจะพยายามจะเข้ามามีผลประโยชน์ในแคนาดามากขึ้นนะครับ สิ่งที่ประชาชนแคนาดานั้นเลือกนะครับ ก็คือเลือก คนที่ชื่อว่ามาร์ค คาร์นีย์นะครับ ขึ้นมาเป็น คนที่เพื่อนๆเห็นในรูปเนี่ยนะครับ ที่ผมแชร์ไว้นะครับ มาร์ค คาร์นีย์เนี่ยขึ้นมาเป็นผู้นำ ของแคนาดานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในทางการเมืองนั้นน่ะมาร์ค คาร์นีย์อาจจะดูใหม่ทั้งนิดหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่าจะขึ้นมาเป็นพรรค ที่เป็นหัวหน้าพรรคเสรีนิยมนะครับ หรือว่า Liberal นะครับ การเลือกตั้งที่ผ่านมานั้นพรรค Liberal นะครับได้คะแนนเสียงไป 43.7% นะครับ 169 ที่นั่งนะครับ จากทั้งหมด 343 ที่นั่งในสภา แต่ถ้าบอกว่ามาร์ค คาร์นีย์นั้นเป็นใครนะครับ ในแวดวงการเมืองนั้นอาจจะไม่ได้เป็นคนที่โด่งดังมาก แต่ว่าในแวดวงเศรษฐศาสตร์การเงินนั้นมาร์ค คาร์นีย์นั้นถือว่าเป็นตัวจริงเสียงจริงนะครับ เพราะว่าคนนี้นั้นเคยเป็นผู้ว่าการธนาคารของแคนาดานะครับ ถ้าเกิดว่าย้อนไปเนี่ย พอลงจากตำแหน่งแคนาดาได้เป็นผู้ว่าการธนาคารกลางของแคนาดานะครับ ในปีช่วงปี 2007 ถึง 2013 นะครับ พอลงจากตำแหน่งปี 2013 นะครับ ก็ได้รับเชิญจากอังกฤษนะครับ ซึ่งตอนนั้นยังอยู่ในช่วงที่กำลัง Brexit นะครับ ก็คือออกจากการเป็น สหภาพยูโรโซนนะครับ ออกจากการเป็น EU นะครับ ก็ได้มาร์ค คาร์นีย์นะครับ ไปช่วยแก้ปัญหาเศรษฐกิจแล้วก็วางทิศทางทางการเงินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกตั้งของแคนาดาครั้งนี้นั้นขอให้ความสำคัญกับคนที่จะมากำหนด เรื่องของอนาคตทางเศรษฐกิจของประเทศนะครับ รวมทั้งมาร์ค คาร์นีย์นั้นก็บอก อย่างชัดเจนนะครับ ว่าเขาไม่เห็นด้วยกับนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ทุกเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผนวกแคนาดาเข้าไปเป็นรัฐที่ 51 นะครับ หรือว่าการตอบโต้การขึ้นภาษีอย่าง รุนแรงนะครับ การที่ได้ผู้นำที่มีความรู้เรื่องเศรษฐกิจนะครับ ก็ทำให้แคนาดานั้นมั่นใจนะครับ ว่าจะสามารถนำประเทศนั้นฟันฝ่าวิกฤต จากการขึ้นภาษี แล้วก็เรื่องของมาตรการ นโยบายต่างๆของทรัมป์ได้นะครับ ประเทศต่อมานะครับที่เราจะไปดูกันนะครับว่าการเลือกตั้งนั้นเป็นยังไงก็คือสิงคโปร์นะครับสิงคโปร์นั้น แน่นอนครับว่าเป็นประเทศที่อยู่ในอาเซียนเหมือนเรานะครับแต่ว่าทิศทางการพัฒนาประเทศนั้นค่อนข้างที่จะไปได้ไกลนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆนะครับในการจัดลำดับต่างๆนะครับแล้วก็เศรษฐกิจของสิงคโปร์นั้นก็ค่อนข้างที่จะไปได้ดีนะครับในช่วงที่ผ่านมา แต่ว่าจุดของสิงคโปร์นั้นนะครับเมื่อเกิดสงครามการค้านะครับเกิดความขัดแย้งในเรื่องของการขึ้นภาษีระหว่างกันนั้นสิงคโปร์ถือว่าเป็นประเทศการค้านะครับก็จะได้รับผลกระทบอย่างมากนะครับเศรษฐกิจเป็นระบบเปิดนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์นะครับคุณลอเรนซ์ หว่องนะครับก็ได้ประกาศยุบสภาไปนะครับในช่วงประมาณกลางๆเดือนเมษายนนะครับถ้าเพื่อนๆจำได้นะครับ ก็เป็นสุนทรพจน์ในการยุบสภาในการสื่อสารกับประชาชนนั้นสั้นๆนะครับเพียง3นาทีแต่ว่าเห็นเลยว่าสิงคโปร์นั้นกำลัง จะเจอกับอะไรนะครับคุณลอเรนซ์ หว่องก็บอกนะครับว่า โลกนั้นมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับแล้วก็สิงคโปร์นั้นกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงของโลกที่มันไม่แน่นอนและไม่มั่นคงอย่างยิ่งนะครับ สิ่งที่ทำให้สิงคโปร์ได้เปรียบในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมานั้นไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับจากการที่มาตรการ การขึ้นภาษีของทรัมป์นะครับซึ่งมันส่งผลมีนัยยะสำคัญต่อเรื่องของการค้าเสรี นะครับในช่วงเวลาที่สำคัญแบบนี้นะครับ ทาง รัฐบาลสิงคโปร์เองเนี่ยอยากให้ประชาชนสิงคโปร์นั้นเป็นผู้ที่กำหนดทิศทางของประเทศโดยการที่จะเลือกผู้นำนะครับ คือคนอาจจะบอกว่าสิงคโปร์นั้นนะครับเลือกตั้งกี่ครั้งนั้น พรรค People Action Party นะครับหรือว่า PAP นั้นก็ชนะมาตลอดนะครับฝ่ายค้านนั้นสู้ไม่ได้นะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าในการหยั่งเสียงคะแนนสิงคโปร์ล่าสุดหลายๆครั้งนั้นนะครับคะแนนนิยมของฝ่ายค้านนั้นเพิ่มขึ้นนะครับการตัดสินใจยุบสภาของสิงคโปร์นั้นนะครับ ก็ใช้เวลาในการหาเสียงไม่นานนะครับประมาณ1เดือนนะครับแล้วก็เข้าสู่สนามเลือกตั้ง แน่นอนนะครับว่าพรรคของคุณลอเรนซ์ หว่องนะครับ PAP นั้นชนะเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ได้เป็นรัฐบาลแต่ว่าการที่เป็นรัฐบาลครั้งนี้นะครับได้เสียงที่มากขึ้นนะครับในสภาสามารถที่จะคว้าชัยชนะไปได้ด้วย87ที่นั่งนะครับจาก97ที่นั่งได้คะแนนเสียง เลือกตั้งกว่า 65.57% นะครับจำนวนสสที่เพิ่มขึ้นในสภาเนี่ยนะครับจะทำให้ลอเรนซ์ หว่องนั้นสามารถที่จะออกกฎหมายใหม่ๆนะครับแล้วก็ผลักดันงบประมาณที่สำคัญจำเป็นในการที่จะรับมือกับภาษีของทรัมป์ได้นะครับ อันนี้ก็คือแนวทางของสิงคโปร์นะครับว่า เลือกที่จะเลือกความแน่นอนนะครับมากกว่านะครับแล้วก็เห็นถึงความจำเป็นว่าที่จะมีเสียงของรัฐบาลเพิ่มขึ้นนะครับในการที่จะรับมือกับ เรื่องของภาษีทรัมป์นะครับเรื่องของมาตรการต่างๆที่จะมากระทบกับเศรษฐกิจโลกและจะกระทบกับสิงคโปร์นะครับออสเตรเลียก็จะเป็นประเทศต่อไปนะครับที่เราจะได้เล่ากันนะครับ ในส่วนของสิงคโปร์อีกนิดนึงแล้วกันนะครับ สิงคโปร์นั้นนะครับ ก็แน่นอนว่าหลังจากที่ได้นายกรัฐมนตรีคนเดิมนะครับ ก็จะมาให้น้ำหนักกับเรื่องของการเสริมสร้างเศรษฐกิจในประเทศนะครับ คุณลอเรนซ์ วองนั้นได้ประกาศไว้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วว่านโยบายนั้นจะเน้นไปในเรื่องของการ สร้างศักยภาพของพลเมืองนะครับ ก็ทำให้มีความรู้เรื่องของ AI เรื่องของปัญญาประดิษฐ์มากขึ้นนะครับ ในที่สุดนั้นไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะครับ การค้าแข่งขันรุนแรงยังไง สิงคโปร์ก็มั่นใจว่ามีทรัพยากรมนุษย์มีคนนะครับ ที่จะรับมือกับ ความไม่แน่นอนต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ ประเทศสุดท้ายนะครับที่จะเล่ากันในวันนี้ก็คือออสเตรเลียนะครับ ออสเตรเลียนั้นได้ชื่อนะครับว่ามีการเปลี่ยนนายกอยู่ตลอดนะครับ ก็คือถึงว่าจะไม่ได้การยุบสภาจะเกิดขึ้นบ่อยนะครับ แต่ว่าไม่มีนายกคนไหนนะครับที่สามารถที่จะครองตำแหน่งได้ติดต่อกัน 2 สมัยนะครับ มาเป็นระยะเวลาเกือบๆ 20 ปีนะครับ ก็แสดงว่าการเลือกตั้งแต่ละครั้งนะครับ ก็จะมีผู้นำคนใหม่นั้นเปลี่ยนแปลงเข้ามาตลอดนะครับ แต่ว่าครั้งนี้นะครับออสเตรเลียนั้นตัดสินใจที่จะเลือกผู้นำคนเดิมนะครับ ขึ้นมาที่จะทำหน้าที่ ก็คือคุณแอนโทนีอันบานิซีนะครับ ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคแรงงานนะครับ หรือว่าพรรคเลเบอร์ นะครับอันบานิซีนะครับ ตอนก่อนที่จะเข้าสู่การเลือกตั้งในวันที่ 3 พฤษภาที่ออสเตรเลียเนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้นั้นถ้าเกิดว่าพูดถึงการอย่างเสียงโพลต่างๆนะครับ ช่วงตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานั้นอันบานิซีนั้นไม่ได้อยู่ใน คะแนนที่นำนะครับ แต่ว่าพอดูในเรื่องของการรับมือกับมาตรการของ ภาษีศุลกากรของสหรัฐนะครับ การจุดยืนของอันบานิซีที่ต่อต้านนโยบายของทรัมป์นะครับ อันบานิซีนั้นกล้าที่จะบอกกับประชาชนนะครับ ในวันที่สหรัฐนั้นประกาศขึ้นภาษีออสเตรเลียนะครับ ที่เป็นวัน ที่ประกาศปลดแอกนะครับ แล้วก็มีรายชื่อประเทศต่างๆ นั้นทรัมป์ไปแถลงที่ทำเนียบขาวหนึ่งในนั้นก็มีออสเตรเลียด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้โดนขึ้นภาษีเยอะนะครับ แต่ว่าอันบานิซีบอกว่าการที่สหรัฐประกาศขึ้นภาษีออสเตรเลียแบบนี้นั้นไม่ใช่วิถีที่ มิตรภาพของประเทศที่มีมาร่วมกันอย่างยาวนานนั้นทำกันนะครับ มิตรประเทศที่เป็นเพื่อนกันมานะครับ ไม่น่าจะมาทำกันแบบนี้นะครับ คือออสเตรเลียเองนั้นมีปัญหา ในเรื่องของเศรษฐกิจภายในประเทศอยู่พอสมควรนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของเงินเฟ้อที่สูงนะครับ การที่ สหรัฐมาประกาศขึ้นภาษีแบบนี้นะครับ มันก็ถือว่าเป็นการซ้ำเติมเศรษฐกิจของออสเตรเลียนะครับ และแน่นอนครับท่าทีแข็งก้าวนะครับ ที่กล้าจะตอบโต้กับโดนัลด์ทรัมป์ของอันบานิซีนั้นได้ใจประชาชนนะครับ แล้วก็ในที่สุดนั้นการเลือกตั้งที่ผ่านมาต้นเดือนพฤษภาเนี่ยนะครับพรรคแรงงานของอันบานิซีเนี่ยก็คว้าไปได้ 85 ที่นั่งนะครับ จาก 150 ที่นั่ง นะครับ ก็ได้เป็นนายกสมัยที่2นะครับ ถือว่าเป็นนายกคนแรกนะครับ ในรอบ 2 ทศวรรษที่สามารถที่จะรักษาเก้าอี้ไว้ได้ นะครับ ก็ นะครับเขาก็ตอบโต้นะครับว่า จะนำพาออสเตรเลียนั้นไปในทิศทางที่ รับมือกับเรื่องของภาษีแบบนี้นะครับแล้วก็สร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจภายในประเทศนะครับท่ามกลางความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลก นะครับอันนี้ก็คือทิศทางของทั้ง3ประเทศนี้นะครับที่ มีการประกาศออกมาว่า ในวิกฤตที่จะเกิดขึ้นนะครับจากเรื่องของ การค้าโลกนะครับที่เกิดจากการปรับทิศทางนโยบายการค้าของสหรัฐนะครับที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับการค้าเสรีเหมือนเดิมนะครับและกระทบกับเศรษฐกิจของประเทศต่างๆนั้น คนที่ขึ้นมาเป็นผู้นำนั้นจะรับมือกับ มาตรการเหล่านี้ยังไงนะครับจะสร้างเศรษฐกิจภายในประเทศยังไงจะทำให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นยังไงนะครับและเชื่อว่านี่คือธีมหลักๆนะครับของการที่จะ เข้าสู่สนามการเลือกตั้งของทุกประเทศนะครับแน่นอนว่าหนึ่งในคำถามที่จะเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะ เลือกตั้งเร็วๆนี้นะครับหรือว่าจะเลือกตั้งในปีหน้า ประชาชนเองสื่อมวลชนเองก็ต้องถามนะครับว่าคนที่จะเข้ามาเป็นรัฐบาลนั้นจะรับมือกับนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์อย่างไรนะครับ ถ้าเรามีแผน1แผน2นะครับเจรจาไม่ได้อย่างที่ คาดการไว้นะครับ โดนการขึ้นภาษีที่สูงกว่าประเทศอื่นๆนะครับผลกระทบที่ตามมานั้นจะรับมืออย่างไร ผู้นำนะครับจะต้องตอบคำถามพวกนี้ได้นะครับต้องมีแผนนะครับมีทีมงานที่ดีนะครับแล้วก็ มีความรู้ความสามารถนะครับที่จะ ตัดสินใจภายใต้ความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจของโลกนะครับรวมทั้งความผันผวนที่มันเกิดขึ้นนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทิศทางในเรื่องของการเมือง ระหว่างประเทศของประเทศต่างๆนะครับจะเลือก ผู้นำขึ้นมาอย่างไรนะครับเพราะตอนนี้ก็มีกระแสบอกว่า พรรคแรงงานนะครับหรือว่าพรรคทางสายกลางเนี่ยได้รับความนิยมมากกว่าพรรคอนุรักษ์นิยมนะครับเพราะว่าแนวทางอนุรักษ์นิยมของโดนัลด์ทรัมป์นะครับก็ชี้ให้เห็นแล้วว่าการที่สหรัฐ กลับไป ทำในเรื่องของ protectionism นะครับการที่จะปกป้องประเทศตัวเองนั้นมันไม่ได้สร้างปัญหาให้กับสหรัฐอย่างเดียวนะครับมันสร้างปัญหาให้กับโลกด้วยนะครับประชาชนผู้ใช้เสียงเลือกตั้งในประเทศต่างๆก็เริ่มจะมีแนวคิด anti Trump นะครับซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องของการที่เริ่มเกิดขึ้นเท่านั้นนะครับแต่ว่าก็ใช่ว่ากระแสนี้จะจางหายไปง่ายๆนะครับเพราะว่าโลกทุกวันนี้ก็ยังปั่นป่วนอยู่ทุกวันนะครับจากการที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นออกมาประกาศเรื่องต่างๆแล้วก็เซ็นคำสั่งประธานาธิบดีนะครับ อันนี้ล่าสุดนะครับก็บอกว่าจะขึ้นภาษี ภาพยนตร์ที่ไม่ได้ถ่ายทำในอเมริกานะครับเพื่อจะช่วยวงการฮอลลีวูดที่ซบเซา ก็คือถ้าเกิดว่าหนังไม่ได้ถ่ายในอเมริกานะครับแล้วเข้าไปฉายในอเมริกาจะเจอภาษี 100% นะครับทีนี้พอภาพยนตร์เจอภาษี 100% เนี่ยนะครับก็ ไม่รู้นะครับว่าระหว่างที่การจะถ่ายทำในอเมริกาเองนะครับซึ่งก็จะมี มีข้อดีข้อเสียนะแตกต่างกันไปกับไปถ่ายทำที่อื่นนะครับ เมื่อก่อนเราดูหนังฮอลลีวูดเนี่ยเราคิดว่าเรื่อง location เรื่องการใช้สถานที่ต่างๆนะครับ ก็เป็นจุดเด่น เพราะว่าหนังฮอลลีวูดบางทีเดินทางไปถ่ายทั่วโลกนะครับ แต่ว่าจะให้กลับไปถ่ายในอเมริกาใช้ location ในอเมริกาใช้คนอเมริกาทำหนังเองทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็ต้องดูว่าในความเป็นจริงทางปฏิบัตินั้นมันทำได้ขนาดไหนนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราดูกันในเรื่องแบบนี้นะครับ แล้วก็ดูในเรื่องของการเมืองทั้งการเมือง ภายนอกนะครับ แล้วก็การเมืองในประเทศเราประกอบกันไปด้วยนะครับ วันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าคิดว่าบทความนี้มีประโยชน์นะครับ ก็แชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วเรามาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ